เอามีภูพร้อมไหม ยิงปอกอาก้าซ้ายมือนะครับ
พี่สบายเลย
ฮะ
พี่สบายเลย
ไม่เป็นไรยิงแบบนี้แหละ อ่าปอกอาก้าครับ นัดแรกเริ่มเลย นิ้วมือครับ เยี่ยม อันที่สองยิงสามแปดครับ เยี่ยมนัดที่สาม จุดสองสองครับ มองเห็นไหม ไม่โดนครับ
โดน
ไม่โดนครับ
อ๋อไม่โดนเหรอ
โดนไหมปลามองไม่เห็นไม่โดนครับไม่โดนครับอยู่ที่เดิมครับ เอามาอีกที
ไม่ได้
เอาแก้ตัวอีกสองนัด เมื่อกี้ยิงสูงไปลูกยิงสูงไป เยี่ยมโดนครับ
โดน
สี่นัดพอ พอปลดเลยครับปลดเลยครับ